สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมทุกคนวันนี้ตอมอไม่รู้จะมาในนามของแฟนคลับอะไรเลยนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาดูดูมันดิ cover 4EVE ตอมอรีแอค ทุกคนคืออยู่ดีๆ ทีมงานก็คือจับตอมอใส่ชุดนี้ บอกว่าตอมอมีเพลงอะไรที่มันน่ากรุบน่าใจมาให้ตอมอได้รีแอคนั่นก็คือวันนี้คลิปดูมันดิ cover 4EVE ได้ทำการออก ทุกคนเพลงอะไรหรอ เพลงวัดปะล่าอย่างเงี้ยหุยซึ่งมันเป็นเพลงที่แบบฮอตฮิตในปีนี้มากๆ วันนี้เราก็เลยจะมาดูกันซิว่า NUNEW NAT เจมและก็มุยิม ฝั่งแม่บ้านของเราจะทำออกมาได้ดีน่ารักจูบูซีบีขนาดไหน เพราะว่าแอบเห็นทีมงานเบาๆว่า รูปเลิฟอะไรเงี้ยเฮ้ยมันน่ารักมันสีชมพูเวอร์อย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ไปดูเต็มกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวดูเสร็จเราจะมา recap กันเนาะ โอ้ย วัดปะล่ะ Test me ไม่ต้องกลัวว้าว ว้าว โอ้ยยิม เจม นัด ไม่
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
อ้า อ้า
และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอนอ๋อ
อ้าว
ได้ข่าวว่าเขาว่าดี
อุ้ย กินเข้าหูตัวเอง
เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา yeah ตั้งแต่เธอได้ลองคิดเจ็บมารู้จักกันสักนิด
นิดแย่แรปหนึ่ง
แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
โอ้ย
สวยนะ
น่าอุ้ยน่ารัก
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ไรฉันรักเธอมากกว่า
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
โอ้ โอ้ยน่ารักอุ้ยสีก็คือแบบสดใสเวอร์
เขาให้เท่าไร เธอให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ Listen,
Oh
I got something to say to you.
Oh what?
I'm just the one who loved you more.
Oh my god.
Yeah, let's check it out.
Yes. Oh
เธออยู่กับเขาก็ดี
Oh เยี่ยมเยี่ยมเอาเจ้าเหนือเจ้าเหนือขอเสียงเจ้าเหนือหน่อย
แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า
อุ้ยสวยเวอร์
โอ้ เธออยากจะรู้จักกัน ขอสักวันได้เปล่า
โอ้
นัดมาเหอะเธัอจะลืมเขาแน่นอน
ยน่าร ก อุ้ยรู้สึกว่านางน่ารักขึ้นนะ
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ค
โอ้ ยโนนิว
ว
โนนิวไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยอะ
ร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่น แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด
โอ้ยอุ้ยแรป นัดแรป
yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
5 6 7 8 เออ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
อ้าว มีท่าเต้นด้วย ครูเบิร์ตสอนแน่ๆเลย
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้
เอ้ยน่ารั ก
นอยากจะถามมีใครมากกว่าฉัน
เฮ้ย
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนครูเบิร์ตเคย spoil นะว่า
อยากให้ลองมาวัดกันดู
หรือว่านี่มันจะที่ครูเบิร์ต spoil อะ
สักวันเธอจะได้รู้ คนที่เธอมองข้ามอย่างฉันมันไม่ยอม รักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง
เออ
Baby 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 I want your love Baby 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 I need your love ขอแค่ให้ได้รักแค่ได้รักกับเธอ
เออ อุ้ยเสียงเพราะมากเลยอ่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
โอ้ ย ว้าว
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้
อะไรล่ะมีการวิ่งนะ
น
มูยิมวิ่งด้วยนะมูยิม
อยากจะถามมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
อุ้ยนุ่นนิวนางผอมลงเยอะเลยเนาะนุ่นนิวลูกนุ่นนิวลูกเราผอมลงเยอะเลย
ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
เจ้าแจ้งของพี่ได้หายไปแล้ว
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
อุ้ยคนขาวทั้งสี่มาอยู่ด้วยกัน อุ้ยน่ารัก ทุกคนยังไม่จบนะเดี๋ยวเราต้องไปดู recap เราต้องไป recap ด้วยกัน
เท่าไร จะให้มากกว่านั้
นูนิวชวลิ
น อยากจะถามมีใครมากกว่าฉันวัดิกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกิมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
น นัทนรส ทธิ์ ย ม my name is ยิม โอ้ยเจมส์สุภมงค
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดเปิดใจให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด
ล
yeah
โอ้ยแต่ละคน
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
น่ารักมากอุ้ย MV ดีมากเลยอ่ะ <laughs> ตอมอรีแอค โอ้ยทุกคนเราได้ดูกันแบบเต็มๆไปแล้วเราได้ทำการ react ไปพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะมา recap ละกันว่าเราชอบตรงไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูไปด้วยกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมโอ้ยทุกคนตอนนี้นะจ๊ะใครที่ดูพร้อมกับตะเมแล้วคอมเมนต์มาสิว่า ชอบใครบ้างทุกคนคิดว่าใครทำได้ดีบ้างในลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่ม recap กันเลยดีกว่าว่าตั้งแต่เริ่มจนจบเนี่ยอันไหนคือดีอันไหนคือเลิศบ้างนะจ๊ะไปดูกันเลยจ้า เนี่ยคือได้ยินดนตรีตอนแรกก็คือแบบเขาทำเพลงใหม่ด้วยอ่ะเนี่ยแล้วคือ mood and theme ก็คือเข้าใจแล้วว่าทำไมทีมงานถึงเตรียมสีนี้ไหมต่อมอเนาะเนี่ยนูนิวคือแบบหนูความแก้ของหนูได้หายไปแล้วหนูโตขึ้นแล้วนะจ๊ะลูกเห็นความพัฒนาแล้วก็ดีใจเนาะ โอ้ยคนขาว โอ้ยสวยนะรู้สึกว่านางน่ารักขึ้นนะ นัทนี่ก็คือแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันเราได้เห็นนัทเต้นแบบจริงจังจริงจังแล้วก็อุ้ยตื่นเต้นอยู่นะเพลงนี้นัทได้ทำการทั้งแรปทั้งร้องแล้วก็ทั้งเต้นครบเครื่องเลยเวอร์เพราะก่อนนั้นเนี่ยเราจะเห็นเจมูยิมเต้นแล้วใช่ไหมแล้วก็ติวเตอร์อะแต่ตอนนี้เราได้เห็นนัทเต้นแล้วนะจ๊ะแล้วเห็นนุนิวด้วยนุนิวก็เต้นด้วยนะจ๊ะอุ้ยปลื้มปริ่ม
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
โอ้ยเนี่ยใช่ไหมมันใครนี่คือแบบ โอ้ my god มีต้องกระซิบกันอย่างนั้นก็ได้ปะวะโอ้คือเราก็คิดว่า For I ที่กำลังดูตอมอรีแอคตอนเนี้ยหวังว่าทุกคนเนี่ยจะรักน้องๆ4คนนี้ด้วยเช่นกันที่นำเพลงของ 4EVE มา cover เนาะบอกได้เลยว่า4คนเนี้ยตอมอขายเลยว่าเป็น4คนที่เก่งมากๆยังไงตอมอก็ฝากในฐานะคนที่ติดตามดูมันดิด้วยละกันนะครับผม For I ทั้งหลายนะจ๊ะ
และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอนโอ้
โอ้ยโอ้โอ้นี่ก็
ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน
โอ้ดูอะไรจ๊ะ
ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร
ความสีฟ้าเนาะขับให้นัดดูแบบขาวขึ้นแล้วคือแบบด้วยความบุคลิกน้องอ่ะเป็นคนที่น่ารักสดใสแล้วคือแบบเล่นหูเล่นตาอยู่แล้วอ่ะอุ้ยใครเห็นใครก็ต้องหลงปะวะโอ้
เพราะเขา แต่เขานี่นา yeah ตั้งแต่เธอได้ลองคิด
<laughs> คือเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราไม่คิดว่ามูยิมอ่ะจะมาร้องและทำอะไรแบบคิดเล่นคิดเล่นอย่างนี้เพราะว่า Hidden Track อ่ะคือนางแบบนิ่งๆไงแต่พอมาเนี่ยจะได้ลองเคน ซิดคูเบอร์นี่คือปังมาก
คิดเปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
มีความวิง มีความวิงคือแบบเห็นหน้านางแล้วคือไม่ยิ้มไม่ได้อะใครที่ดูมูยิมแล้วไม่ยิ้มบอกตังเมสิตังเมอยากรู้ว่าจิตใจคุณแข็งดั่งภูผามากๆนะจ๊ะยิ้มหมดยิ้มหมดเชื่อสิยิ้มไหมโอ้
แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
เข้าใจเลยว่าคุณสรพคือทำไมถึงหลงรักแล้วก็แบบหัวปักหัวปั๊มได้ขนาดนั้นก็คือแบบ สวยมากเลยอะคือรู้สึกแบบนางพญามากเลยอะสวยเนาะเราตามดูเธออยู่มาทุสอน
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
โอ้ยน่ารักความแม่บ้านดูมันดีนะจ๊ะก็สำหรับ
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more
For I ที่ไม่รู้นี่คือฝั่งแม่บ้านดูมันดีทั้งหมดเลยนะครับผมทุกคน
เขาให้เท่าไร เธอให้มากกว่านั้น
จิ้มจิ้มมาจิ้มจิ้มมานะจ๊ะแล้วก็อยากรู้ว่าใครเป็นใครแล้วพ่อบ้านคือใครสามารถคอมเมนต์มาได้ตมเชื่อว่าแฟนๆดูมันดีเตรียมคอมเมนต์ตอบ For I ทุกคนอยู่นะจ๊ะลองจิ้มจิ้มมานะจ๊ะ รับเข้าสู่หัวใจสักคนสองคนก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ Listen, I got something to say to you.
Oh oh say you
I'm just the one who loved you more.
Yeah, let's check it out.
เออ
เธออยู่กับเขาก็ดี
เออมีความเล่นหน้าเล่นตานะเราอ่ะยิ้ม
แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า
โอ้ยดียังไงนะ
โอ้
เธออยากจะรู้จักกันขอสัก
อุ้ย คือคนเนี้ยเรารู้สึกเราเห็นนางมาตั้งแต่แรกๆการที่แบบเขินอายผู้ชายต่อก็แบบยิ้มกุ้มกิ่มตอนนี้คือนางแข็งแกร่งนางแบบถือไพ่เหนือกว่าผู้ชายที่นางถืออยู่แล้วคือก็บอกเลยว่าไม่มีอะไรพูดสำหรับคนนี้คือ รักนาง
วันได้เปล่า นัดมาเหอะเธอจะลืมเขาแน่นอน
อ๋อลืมใครเอ่ย
ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา
มองกล้องนี่ คิดถึงใครจานุนิว
แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเพื่อจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด
เออน้องนัทแรป เออ
yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
เนี่ยชอบความแบบ มีการ create ท่าเต้นขึ้นมาแล้วคือแบบ
ไม่รู้ว่าเท่าไร
น้องๆก็คือแบบ
but I love you more.
ได้โชว์ศักยภาพอะทุกคน
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้
เนี่ยท่าเต้นน่ารักมากเลยอะ
น อยากจะถามมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
อยากให้เรามาวัดกัน
ส่วนตัวบอกเลยว่าตมชอบฉากนี้มากฉากที่เป็นภาพหน้าปกของคลิปถูกไหมคือฉากเนี้ยเรารู้สึกแบบว่าหุย น่ากรุบน่าใจเรื่องอะไรและบริการมากๆเลยอ่ะแต่ละคนมีสีของใครของมันแล้วคือเรารู้สึกว่านั่งอยู่บนบอลสีชมพูโอ้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยอ่ะคือพ่อบ้านสี่คนนี้ก็คือเชื่อเลยว่าตอนดูอยู่คือใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนตอเมไหมไม่มีทางอยู่กับเนื้อกับตัวหรอก
ดูสักวันเธอจะได้รู้คนที่เธอมองข้ามอย่างฉันมันไม่ยอมรักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง
Baby, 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 I want your love. Baby, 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 I need your love. ขอแค่ให้ได้รักแค่ได้รักกับเธอ
เออ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
แต่พูดถึงเรื่อง costume นะตมชอบ costume ของเจมอะคือไม่ได้ว่า3คนไม่สวยคือ costume ของเจมอะมันเป็น costume ที่เฮ้ยอยากใส่ออกไปเที่ยวอะ get ปะคืออยากใส่ออกไปเที่ยวอะสวยมากเลยอะ
ไม่รู้ว่าเท่าไร but
แต่นี่ชอบการแต่งหน้าของน้องนัทคือรู้สึกว่าเขาแต่งหน้าน้องนัทออกมาน่ารักมากเลยอะ
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น
อ้าว ชอบความเล่นหูเล่นตาของมูยิมอ่ะคือเข้าใจว่านางเป็นคนขี้เขินเนาะแล้วคือแบบนางพยายามแสดงมุมน่ารักของเราออกมาตมเชื่อเลยว่าแม่ทางแบบ บ้านมูยิมก็คือ ตายสงบนะจ๊ะ
อยากจะถามมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดเพื่อจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah
เอ้ยน่า ท่าคุ้นๆท่าเนี้ย วัดกันเลย
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดเพื่อจะให้ออกมาได้รู้จักกัน จากนี้ yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
อุ้ยจบแล้วนะจ๊ะสำหรับการ recap เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนิดหน่อยนะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ คุยกันอีกนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> ตอมอรีแอค ทุกคนจบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีแอค วัดปะหล่ะที่ cover โดย NuNew นัทมูยิม แล้วก็เจมนะครับผมทุกคนแม่บ้านดูมันดีได้ทำการ performance มาให้เราแล้วนะครับผมเราบอกได้เลยว่ามีแต่ความว่าน่ารักเต็มไปหมดเนาะทุกคนเนาะหวังว่าทาง For I นะครับผมจะรับอุปการะเด็ก 4 คนนี้ครับไปเลี้ยงดูด้วยเนาะแล้วก็หวังว่าทางแฟนคลับบ้านดูมันดีนะครับผมจะชอบและก็ฟังเพลงของ 4EVE ด้วยเช่นกันนะครับผมเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรา react ทั้ง 4EVE แล้วก็ react ทั้งดูมันดีอยู่แล้วนะครับผมได้เห็น perform นี้ขึ้นมา แล้วก็เป็นอะไรที่หายคิดถึงมากสำหรับการรอคอย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราคิดถึงความสดใสของค่ายนี้ เรารู้สึกว่าช่วงนี้เขามีงานกันเยอะมาก เราก็ไม่ค่อยได้ตามไม่ค่อยได้เห็นเพราะตัวตมก็มีงานเยอะเช่นกัน แต่พอเราได้เห็นคลิปอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีจิตใจที่ฟูฟ่องละอองฟิวอีกครั้งหนึ่งทำให้เรารู้สึกมีความสุขมี happy ในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางดูมันดีด้วยนะครับผมที่ทำอะไรน่ารักน่ารักของเราออกมาให้ได้ดูกันนะครับผม สิ่งสุดท้ายเลยที่ตมคาดหวังจากดูมันดีก็คือ ต่อไปนี้เราก็ต้องขอ perform ฝั่งพ่อบ้านบ้างปะ นะครับทุกคนทุกคนใครอยากดู perform ฝั่งพ่อบ้านนะครับผมเอาคำพูดของตมไปแชร์เลยครับแชร์เลยว่าดูมันดีต้องทำ perform ฝั่งพ่อบ้านบ้าง เต้นอะไรก็ได้ให้เราดูร้องอะไรก็ได้ให้เราดูโชว์เสน่ห์ของคุณออกมาให้เต็มที่ แล้วเราจะดูซิว่าคุณจะสู้ฝั่งแม่บ้านได้หรือไม่ ใช่ไหมล่ะคุณก็รอดูใช่ไหมอย่าลืมไปช่วยกันผลักดันให้เกิดฝั่งพ่อบ้านขึ้นนะจ๊ะ <laughs> ตอมอรีแอค โอ้ยจบไปแล้วนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมตมก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับผมและก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ดูมาจนถึงตอนนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ตมด้วยนะจ๊ะวันนี้ตมต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่ donate สนับสนุนกันเข้ามาทุกๆคนเลยนะครับผมไม่มีคุณก็ไม่มีตมนะจ๊ะวันนี้ตมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อันยองเขารักเธอเท่าไร
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
จะให้มากกว่านั้น
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ Listen.